เลย โอ้โห อันนี้อายุ เดือนหนึ่งครับ เดือนหนึ่งโต โต ไม่โตอยู่ ครับอ่ะ ตัวนี้ตัวตัวแข่งขันนะพี่ไม่ใช่ตัวจริง ไม่หมื่นสองเลย เดี๋ยวไปดูตัวใหญ่ แล้วผมว่าผมมันเป็นบ่ออยู่นี่ ครับ อันนี้เป็นบ่อ โอ้โหเบลเลอร์เลย ออกหมดแล้วพี่ อืม เห็นไหม เห็นไหม โอเค
ผมคิดว่าอย่างนี้นะครับปัญหาของเกษตรกรทุกวันนี้คือว่าราคาต้นทุนทำให้เราแข่งขันต่อไม่ได้นะครับทำให้ภาระของห้องเย็นเพราะว่าต้นทุนในการผลิตทุกวันนี้ครับมันสูงขึ้นตั้งแต่เรื่องอาหาร นะครับอันนี้เราก็ต้องยอมรับเรื่องต้นทุนวัตถุดิบอาหารนะครับสองต้นทุนพลังงานนะครับเมื่อก่อนมันอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันเนี่ยต้นทุนการผลิตเนี่ยขึ้นไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนต้นทุนลูกพันธุ์กับต้นทุนการจัดการและปัจจัยการผลิตเนี่ยอันนี้ขึ้นตามราคาตลาดทั่วไปซึ่งผมคิดว่า ทั่วโลกครับขึ้นเหมือนกันคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา นั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ที่จะฝากรัฐบาลใหม่ที่ช่วยเหลือเราได้เลยนะครับหนึ่งเรื่องโครงสร้างของอาหาร นะครับผมยกตัวอย่างเช่นกากถั่วเหลืองที่ใช้ทดแทนปลาป่นนะครับปัจจุบัน บริษัทผลิตอาหารนำเข้าเสียอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็เลยทำให้ต้นทุนในการผลิตขยับขึ้นสู้คู่แข่งไม่ได้แล้ว สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในส่วนนี้ครับ ขอรัฐบาลชดเชยส่วนต่าง สองเปอร์เซ็นต์ นี้ได้ไหมให้เทียบเท่ากับเอาถั่วเหลืองเม็ดเข้ามาซึ่งไม่เสีย ผมมองว่าตรงนี้รัฐบาลน่าจะพอช่วยเหลือเกษตรกรได้ส่วนที่สองเป็นเรื่องของวัตถุดิบปลาป่นปัจจุบันยังกำหนดโควต้าเป็นกฎเกณฑ์เก่าเมื่อสิบปีที่แล้วที่กำหนดโควต้าว่าสามารถเอาปลาป่นชนิดคุณภาพสูงโปรตีนเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เข้ามาได้เท่านั้นทั้งๆที่โปรตีนต่ำกว่า หกสิบ อาจจะถึง ห้าสิบห้า ห้าสิบ ซึ่งคุณภาพพอใช้ได้เนี่ยส่วนต่างกิโลเป็น สิบ บาท ถ้าเป็นทางเลือกหรือปลดล็อกโควต้าตรงนี้ให้สามารถบริษัทอาหารเอาปลาป่นที่เกรดใกล้เคียงแต่ไม่จำเป็นต้องหกสิบ เพื่อมาลดต้นทุนการผลิตนะครับมันก็จะสามารถทำให้ต้นทุนการผลิตอาหารพวกนี้ ลดลงไปได้ นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ส่วนนี้ครับรัฐบาลทำได้ก็ฝากเลยนะครับว่าว่าฐานผ่านไปทางกระทรวงพาณิชย์ที่สามารถทำได้อันนี้คือลดต้นทุนนะครับส่วนที่สองคือเรื่องพลังงานนะครับ ปัจจุบันนี้เกษตรกรนะครับชาวนากุ้งเนี่ยเราใช้ เรทค่าไฟในอุตสาหกรรม นะครับสิ่งนี้รัฐบาลทำได้แน่นอนนะครับเพราะว่า องค์กรเกี่ยวกับไฟฟ้าเนี่ยเป็นของภาครัฐเป็นรัฐวิสาหกิจเพราะฉะนั้นเราขอให้คิดกรณีพิเศษเป็นเชิงเกษตรได้ไหมให้เหลือสามบาทเท่าเดิมแค่นี้ต้นทุนเราก็สามารถแข่งขันได้นะครับเพราะปัจจุบันรัฐบาลอาจจะบอกว่าเราให้คุณเป็น ที โอ ยู อยู่แล้วนะครับ ที โอ ยู คือ ในช่วงเวลาที่คนไม่ใช้ไฟฟ้านะครับอ่าอย่างเที่ยงคืนกลางคืนเงี้ยครับคุณจะคิดถูกกว่าปกติวันหยุดคุณคิดถูกกว่าปกติแต่อย่าลืมว่าเราเลี้ยงกุ้งเราใช้ไฟ peak of time ตั้งแต่หัวค่ำซึ่งคุณก็คิดทบไปสองเท่า แล้วก็ตอนหัวหัวรุ่งตอนใกล้รุ่งซึ่งออกซิเจนต่ำเราก็จะตีเป็นสองเท่า กลายเป็นว่าสองช่วงเวลานี้ก็ไปทดกับช่วง off peak สรุปก็คือเราก็เสียค่าไฟเท่าเดิมแหละครับมันมันเป็น ที โอ ยู จริงแต่มันไม่เหมาะสำหรับชีวิตเกษตรกรสำหรับนากุ้งนะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ถ้าคิด rate หรือลดค่า เอฟ ที ลงได้ก็จะเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรทำให้ต้นทุนต่ำเพื่อที่จะให้ห้องเย็น นำไปแข่งขันกับต่างประเทศได้นะครับส่วนที่สองนะครับอันนี้เป็นเรื่องของการตลาด นะครับปัจจุบันนี้ครับเราพึ่งพิงต่างประเทศซะเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งเปรียบเหมือน ผูกไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียวเหมือนปัจจุบันนี้ครับพอเศรษฐกิจโลกมีปัญหา นะครับก็ทำให้เกษตรกรก็พึ่งพิงห้องเย็นห้องเย็นแข่งขันไม่ได้เราก็อยู่ไม่ได้ถ้ากลับกันนะครับภาครัฐ โดยเฉพาะพาณิชย์สามารถส่งเสริมการบริโภคในประเทศได้แบบเป็นรูปธรรม ผมยกตัวอย่างเช่น งานเทศกาลงานออกพรรษางานประจำปีงานกาชาด ทุก จังหวัด ระบุให้มีตลาดสัตว์น้ำนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นแค่กุ้งอาจจะเป็นปลากระพงปลานิลนะครับเพื่อให้เกษตรกรหรือ ผู้บริโภคส่วนใหญ่ในประเทศนี้ครับ รับรู้ได้ว่าเขาสามารถบริโภคของที่ดีถึงมือเขาได้ นะครับโดยมีที่ภาครัฐมาช่วยโปรโมทหรือมาช่วยชดเชยอาจจะกระตุ้นให้เกิดการกินแทนที่จะเอาเงินตรงนี้ครับมาชดเชยส่วนต่างอาจจะจัดโปรโมชั่นกิโลละร้อยค่อยไปซับให้เกษตรกรแต่ให้เกิดการบริโภคจริงในทุกจังหวัด ในทุกเมืองอย่างโดยเฉพาะภาคอีสานครับงานประจำปีหลังออกพรรษาทีหนึ่งสิบวันสิบคืนเนี่ยครับผมเคยไปเดินงานต่างจังหวัดคนเดินเป็นหมื่นครับ แต่ไม่มีตลาดสำหรับสินค้าสัตว์น้ำเลย เขาก็ไม่รู้ว่าจะไปซื้อตรงไหนเขามองว่าสินค้าสัตว์น้ำเป็นของแพงเป็นเรื่องไกลตัว เพราะฉะนั้นถ้าทำให้เกิดการบริโภคในประเทศอย่างเป็นรูปธรรมมันจะทำให้ค่าเฉลี่ยการบริโภคกุ้งครับต่อคนต่อปีของไทยซึ่งตกอยู่แค่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลต่อคนต่อปี เพิ่มขึ้นเป็น สอง กิโล สาม กิโลซึ่งต่อปีถือว่าไม่มากสำหรับการบริโภคกุ้งก็จะทำให้ช่วยเหลือชีวิตผู้ประกอบการเกษตรกรได้ดีครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับภาครัฐทำได้บางโปรเจกต์ใช้เงินนิดเดียวแต่ช่วยทั้งอุตสาหกรรมได้นะครับบางโปรเจกต์อาจจะยุ่งเรื่องนโยบายอันนี้อาจจะต้องใช้อำนาจของรัฐมนตรีหรือรัฐบาลใหม่ที่จะต้องเข้ามาแก้ไขในระบบตรงนี้นะครับและส่วนที่สามในเรื่องการตลาดที่ผมอยากจะฝากไปถึงรัฐบาลใหม่คือว่าเรื่องการนำเข้าส่งออก ผมรู้เรื่องการนำเข้าส่งออกเสรีแต่สิ่งที่เกษตรกรอยากขอก็คือว่าเราไม่ต้องการให้กีดกันแต่เราขอแค่สินค้าที่นำเข้าครับให้มีกฎเกณฑ์เทียบเท่ากับเราจะส่งออก ขอให้ fair trade แค่นั้นเราพอแล้วครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ สินค้าที่เราจะส่งออกกฎระเบียบจะเยอะแต่สินค้าที่นำเข้ามาแข่งเรา ง่ายเข้ามาง่ายมากเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับ กฎระเบียบเหล่านี้อยากให้ภาครัฐช่วยพิจารณาบางทีมันเป็นกฎระเบียบเก่า อาจจะไม่ไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันก็จะอยากให้ภาครัฐช่วยพิจารณาในเรื่องตรงนี้นะครับว่าปรับเรื่องของกติกาการเทรดได้ไหมนะครับเพราะบ้านเรามีมาตรฐานค่อนข้างสูงนะครับแต่เวลานำเข้าเราไม่ได้ตรวจละเอียดเท่านั้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคืออะไรนะครับสมมติผมยกตัวอย่าง ปลาที่เข้ามาประเทศเราเข้ามาง่ายมาก ตรวจสารเคยตรวจไหมถ้าตรวจไม่ผ่านนั่นมันมีถึงมันจะส่งผลกระทบถึงสุขภาพคนไทยที่กินปลาที่มีสารตกค้าง นะครับแต่กลับกันพอเราจะส่งออกนอก ตรวจสารทุกอย่างที่จะตรวจได้เพื่อจะส่งออก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอแค่ใช้กติกาเดียวกันหนึ่งอย่างน้อยๆก็ห่วงสวัสดิภาพคนไทยสองมันเป็นการเพิ่ม เพิ่ม กติกาในการนำเข้าส่งออกนะครับเพราะว่าสินค้าบางชนิดที่เข้ามาง่ายเนี่ยมันมีผลกระทบทางอ้อมต่อสินค้าประมงของไทยไม่ว่าจะเป็นกุ้งไม่ว่าจะเป็นปลาครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ครับอยากจะฝากไปถึงรัฐบาลนะครับประมาณสี่เรื่องที่ผมฝากซึ่งเป็นเรื่องที่ผมมั่นใจว่าไม่ได้เหลือบากกว่าแรงที่รัฐบาลสามารถทำให้พวกเราเกษตรกรเนี่ยสามารถ ต่อสู้ได้และยืนอยู่ในอุตสาหกรรมนี้ต่อไปได้เพราะว่าผมผมยืนยันได้ว่าอาชีพพวกเราเกษตรกรกุ้งนะครับเกี่ยวพันไปยี่สิบกว่าอาชีพนะครับไม่ว่าจะคนจับกุ้งบริษัทเวชภัณฑ์บริษัทขายปูนคนปรับที่คนขายอุปกรณ์เพราะฉะนั้นถ้าอุตสาหกรรมเรามีปัญหา อีกยี่สิบอาชีพมีปัญหานั่นคือส่งผลต่อ จี ดี พี มหาศาลนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไปถึงรัฐบาลใหม่นะครับผมในฐานะนายกสมาคมกุ้งตะวันออกไทยนะครับก็ฝากไปถึงรัฐบาลนะครับชุดปัจจุบันนี้นะครับฝากเป็นวาระเร่งด่วนให้แก้ไขช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวกุ้งทั่วประเทศนะครับเพื่อจะได้ดำรงชีอาชีพและเกื้อหนุนกับอาชีพอื่นต่อไปนะครับงั้นก็ฝากด้วยครับ
ครับคือต้องเรียนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผม เป็นส่วนหนึ่งของต้นน้ำนะครับก็คือผลิตลูกกุ้ง นะครับฮะ จริงๆแล้วตำแหน่งเนี่ยก็เป็นประธานสมาพันธ์การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำไทย นะครับก็คือดูสัตว์น้ำแทบจะทั้งประเทศนะครับ ฮะ ว่ามีปัญหาเรื่องอะไรแต่จริงๆแล้วตรงเรื่องกุ้งเนี่ยครับต้องบอกเลยว่าการที่จะต้องทำให้ ภาวะกุ้งตอนนี้ที่มีปัญหาเรื่องราคาตกต่ำ นะครับฮะเราจะต้องหนึ่งสร้าง วิธีการเลี้ยงให้ต้นทุนต่ำนะครับฮะต้นทุนต่ำในที่นี้เนี่ยมีหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่อง พลังงานเรื่องค่าอาหารนะครับเรื่องอัตรารอดนะครับ อีกอันหนึ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือสายพันธุ์ที่จะเอามาเลี้ยงเพื่อที่จะ ตอบสนองเกษตรกรว่าในพื้นที่ที่ ไม่เหมาะสมกับสายพันธุ์ที่โตเร็วเราก็ควรจะเลือกสายพันธุ์ที่ทนโรคนะครับตรงนี้ครับต้นน้ำมีความสำคัญในการที่จะต้องทำตรงนี้ให้กับเกษตรกรนะครับแล้วก็ผมเนี่ยคงจะอยากให้เกษตรให้เกษตรกรได้พิจารณาตัวเองด้วยนะครับในการที่ว่าเลือกสายพันธุ์ในการที่จะไปเลี้ยงในภาวะแบบนี้นะครับฮะ สิบบ่อต้องเลี้ยงรอดอย่างน้อยๆเก้าบ่อเพื่อลดต้นทุนการผลิตฮะ ความเสี่ยงต้องให้มีน้อยที่สุดนะครับแล้วก็อยากให้วอนภาครัฐด้วยว่าภาครัฐเนี่ยมีนักวิชาการเกี่ยวกับเรื่องการปรับปรุงพันธุ์เนี่ย เยอะมากค่อนข้างเยอะนะฮะเกี่ยวกับเรื่อง genetic นะฮะอยากให้ภาครัฐเนี่ย รวมทีมนัก genetic นะครับ มาพัฒนาสายพันธุ์เพื่อให้เหมาะกับพื้นที่ที่เกษตรกรเลี้ยงนะทั้งทนโรคทั้งโตเร็ว ทั้งสามารถที่จะ อยู่รอดในพื้นที่ที่ เกษตรกรคิดว่าตอนนี้เลี้ยงไม่ได้แต่ ภาครัฐต้องทำสายพันธุ์ให้มาเลี้ยงให้ได้ นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมยกตัวอย่างอย่างเอกวาดอร์เลยนะครับเขาเป็นตัวแดงแล้วเขาตายทั้งทั้งประเทศเลยเขาหยุดไปสามปีครับ พัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมา ปัจจุบันนี้เอกวาดอร์ประกาศว่าปีหน้า จะทำกุ้ง สองล้านตัน นะครับซึ่งจะทำให้ราคาราคาตลาดโลกพลิกผันไปกว่าปีนี้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยจะต้องเตรียมตัวนะครับหนึ่ง เลี้ยงกุ้งให้ต้นทุนต่ำ นะครับสองเลี้ยงกุ้งให้รอดทุกบ่อครับสามเลี้ยงกุ้งให้ได้ตามไซส์ที่ ตลาดต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดต่างประเทศหรือในประเทศก็ตามครับเลี้ยงให้ได้ตามไซส์ที่ตลาดต้องการและก็ต้นทุนต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับอันนี้ก็ต้องฝากรัฐบาลนะครับซึ่งรัฐบาลใหม่พูดออกมาเนี่ยผมคิดว่ามันตรงใจผมมากเลยนะครับเรื่อง ลดค่าพลังงานนะผมคิดว่า ถ้าทำได้เนี่ยรัฐบาลน่าจะทำตรงนี้ก่อนเนื่องจากว่าพลังงานในการที่ผลิตกุ้งแต่ละกิโลเนี่ยนะครับมันเป็นสัดส่วน ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนการผลิต นะครับถ้าลดต้นทุนของพลังงานไปได้สักครึ่งเนี่ยผมคิดว่า สิบ บาท ยี่สิบ บาทต่อกิโลเนี่ยเราสามารถลดต้นทุนได้ฮะอันนี้เราก็จะไปสู้กับตลาดโลกได้ นะครับฮะไปประกอบกับความเก่ง ของห้องเย็นฮะหรือผู้ส่งออกที่แปรรูปฮะต่างประเทศยังยอมรับ คนแปรรูปในประเทศไทยอย่างสูงเนื่องจากว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นผู้ผลิตและแปรรูป สินค้ากุ้งเพื่อการส่งออกเนี่ยเก่งที่สุดในโลกนะครับก็จะทำให้ ต้นทุนต่ำลงผู้ผลิตเก่งขึ้นนะครับแล้วชื่อเสียงของประเทศไทย ยังติดปากผู้ซื้อในต่างประเทศคือสินค้ากุ้งไทยยังไม่มีสารตกค้างที่จะทำให้ มาตรฐานต่างๆในการที่จะบริโภคของผู้ผู้บริโภคต่างประเทศเนี่ยลดน้อยลงเลยฮะเรามีการปลอดสารตกค้าง สิบสามถึงสิบสี่ ปีติดต่อกันนะครับก็เป็นที่ยอมรับว่าประเทศไทยยังเป็นหนึ่งในการผลิตกุ้งที่ได้คุณภาพและปลอดสารตกค้างครับผม
นายกครับตอนนี้ปัญหาเกษตรกรที่เลี้ยงกุ้งในจังหวัดฉะเชิงเทราเราเนี่ยเกิดปัญหาภาวะการขาดทุน สูงใช่ไหมครับแล้วก็ตอนนี้ ปัญหาของฉะเชิงเทราจริงๆแล้วเกิดอะไรบ้างครับสำหรับคนเลี้ยงกุ้ง
ครับก็สำหรับกระจายฉะเชิงเทราเรานะครับผมในฐานะที่เป็นประธานชมรมผู้เลี้ยงกุ้งจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็ในเรื่องของราคาตกต่ำเราก็ต้องยอมรับนะครับในเรื่องของราคาตกต่ำเนี่ยเราไม่ได้ราคาตกต่ำเฉพาะประเทศไทยเรานะครับรวมถึงประเทศต่างเพื่อนบ้านเราที่เขาเลี้ยงกุ้งอยู่ด้วยนะครับตรงนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เอกวาดอร์หรืออินเดียเขาก็ราคาที่ต่ำกว่าเราด้วยซ้ำนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาของ ตลาด ความต้องการของกุ้งตลาดโลกเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาในเรื่องของระบบการซื้อขายระหว่างประเทศตรงนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเศรษฐกิจที่มีสภาวะสงครามนะครับตรงนี้พอเพื่อนบ้านเราเมื่อก่อนนี้ประเทศไทยเราก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกที่ผลิตกุ้งได้มากที่สุดแต่ปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเนี่ยตกลงมานะครับในเรื่องของ การผลิตกุ้งที่น้อยลงมานะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นเพื่อนบ้านเราก็แซงไปแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเอกวาดอร์กับอินเดียนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นพอเพื่อนบ้านเขาเลี้ยงกุ้งได้มาเขาก็จะแย่งตลาดของต่างประเทศเราไปนะครับตรงนี้นะครับตอนนี้หันมามองบ้านเราว่าบ้านเราเมื่อก่อนนี้เราเคยผลิตได้ถึงหกแสนตันปัจจุบันเนี่ยเราผลิตไม่ถึงก็อยู่ที่ประมาณสักสามแสนกว่าตันตรงนี้นะครับซึ่งทางกรมประมงตั้งเป้าว่าปีนี้สักสี่แสนตันแต่ก็ในช่วงที่จะมีสงครามนะครับแล้วก็ในเรื่องของสถานการณ์โรคโควิดแล้วก็สถานการณ์ในการท่องเที่ยวเนี่ยค่อนข้างจะต่ำลงมานะครับตรงนี้ก็ทำให้ในเรื่องของแรงที่จะซื้อกุ้งไปบริโภคไม่ว่าจะภายภายในหรือต่างประเทศก็จะน้อยลงอะไรตรงนี้นะครับตรงนี้ ในเรื่องของราคาเนี่ย ผมคิดว่าเราจะทำอะไรไม่ค่อยได้มากแต่ในเรื่องของปัญหาที่การเลี้ยงกุ้งจริงๆนะเราต้องมาดูในเรื่องของปัญหาต้นทุนที่เรามีต้นทุนในการผลิตที่สูงกว่าเพื่อนบ้านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของราคาอาหารถ้าสมมติว่ารัฐบาล มีแนวทางที่จะแก้ไขแล้วก็ช่วยเหลือเกษตรกรได้ก็อยากให้ช่วยเหลือในเรื่องของราคาอาหารนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัตถุดิบที่ทางโรงงานอาหารนำเข้าจากต่างประเทศมาในเรื่องของภาษีในเรื่องของกำแพงภาษีหรือ อะไรก็แล้วแต่ที่สามารถที่จะลดในเรื่องของการนำเข้าวัตถุดิบเข้ามาได้เนี่ยก็อยากให้รัฐบาลเนี่ยช่วยเหลือตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือในต้นทุนของขบวนการเลี้ยงกุ้งจริงๆเนี่ยอยู่ที่อาหารต้นทุนอันดับสองก็คือในเรื่องของพลังงานนะครับถ้าเรื่องเรา ทำในเรื่องของพลังงานได้เนี่ยเราก็สามารถที่จะลดต้นทุนได้นะครับเพราะพลังงานเนี่ย กระบวนการผลิตกุ้งเนี่ยมันเป็นอันดับสองของกระบวนการผลิตกุ้งพลังงาน ผมอยากให้รัฐบาลเนี่ยมองถึงภาพว่าเราเป็นเกษตรกรเพราะฉะนั้นมิเตอร์ควรจะแยกชนิดออกมานะครับแล้วเก็บในอัตราที่เหมาะสมนะครับที่อยู่ได้ทั้งการไฟฟ้าอยู่ได้ทั้งเกษตรกรนะครับไม่ใช่เก็บในอัตราก้าวหน้าเพราะฉะนั้นต้นทุนเราก็จะต่ำมาตรงนี้นะครับตรงนี้เราต้นทุนในเรื่องของอาหารต่ำลงมา ต้นทุนของพลังงานต่ำลงมาเราก็ไปดูในเรื่องของปัญหาที่กระบวนการเลี้ยงของเราเนี่ยในระบบของเราเนี่ยยังไม่มีการไม่มีหน่วยงานที่รับผิดชอบในเรื่องของโรคที่แท้จริง นะครับในเรื่องของโรคในเรื่องของสายพันธุ์ซึ่งการพัฒนาตรงนี้ผมคิดว่ายังเรายังช้ากว่าต่างประเทศซึ่งต่างประเทศเนี่ยก็จะมีพันธุ์ซึ่งเหมาะสมต่อประเทศเขาแล้วก็ทำให้กระบวนการเลี้ยงกุ้งเกษตรกรเนี่ยของเขาเนี่ยเลี้ยงกุ้งในอัตราเสี่ยงที่ต่ำลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งสายพันธุ์ที่มีความทนโรคซึ่งเหมาะสมสำหรับเมืองไทยซึ่งเราพวกนี้เรายังไม่มีนะครับอย่างเอกวาดอร์เนี่ยเมื่อก่อนนี้เขามีปัญหาในเรื่องของ การเลี้ยงกุ้งในเรื่องของตัวแดงแต่ปัจจุบันเนี่ยเขามีสายพันธุ์ที่ทนกับตัวแดงเขาถึงเลี้ยงกุ้งตอนนี้เขาเป็นอันดับหนึ่งของโลกอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเมืองไทยเราก็ต้องมามองว่าเราจะหาสายพันธุ์อะไรที่มันเหมาะสมกับเมืองไทยที่เราเลี้ยงแล้วเนี่ยเราจะกลับมาเป็นหกแสนตันได้เหมือนเดิมอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นในเรื่องของขบวนการการลดต้นทุนการผลิตเนี่ยถ้าเราลดต้นทุนการผลิตได้เราก็สามารถจะจะสู้กับตลาดโลกได้นะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลมีความจริงใจเราก็อยากเห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น
ครับแล้วณตอนนี้เอ่อเกษตรกรที่ผู้เลี้ยงกุ้งนะครับขาดทุนต่อเดือนต่อการจับเยอะไหมครับ ถ้าตีเฉลี่ยแล้ว
มันมันก็ขึ้นอยู่กับ การเลี้ยงของแต่ละคนเนี่ยนะครับซึ่งแต่ละฟาร์มวิธีการเลี้ยงที่ไม่เหมือนกันนะครับตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับว่าปัจจุบันเนี่ยเราขายกุ้งเนี่ยไม่เท่ากับปีที่แล้วหรือสองปีที่แล้วเนี่ยครับว่าราคาเราต่ำกว่าแต่ถ้าเราเลี้ยงแล้วเราไม่ตายเนี่ยเราก็ยังยังจะประคองอาชีพของเราต่อไปได้แต่ถ้าสมมติว่าเราเลี้ยงแล้วมันมีโรคเข้ามายุ่งเกี่ยวมันเหมือนซ้ำเติมเพราะฉะนั้นเรื่องโรคเนี่ยมันจะมีปัญหาขึ้นมาอีกนะครับส่วนเรื่องต้นทุนเนี่ยยอมยอมรับว่าต้นทุนของเราเนี่ยในการผลิตมันสูงขึ้นมาเพราะว่าจากเรื่องเรื่องของ ค่าไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นค่าอาหารที่เพิ่มขึ้นอัตราการเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นเนี่ยตรงนี้นะเป็นเป็นเป็นปัจจัยที่จะทำทันทันใจให้เกษตรกรเนี่ยเจอกับปัญหาจะต่อเอ่อซึ่งเอ่อถ้าผมมองนะเกษตรกรรายเล็กๆเนี่ยต่อไปเนี้ยจะอยู่ไม่ได้
ครับ
แต่เริ่มหายไปจากไป
อืม
คนที่มีสายป่านยาวนั้นนะถึงจะสู้กับตรงนี้ต่อไปได้ตรงนี้นะครับเราก็ไม่อยากเห็นภาพนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างฟาร์มของผมเองเนี่ย ซึ่งเราเนี่ยพยายามหาวิธีการลดต้นทุนหลากหลายวิธีเข้ามาสู่ระบบเพื่อเผยแพร่ให้พี่น้องประชาชน พี่น้องที่เราร่วมสายอาชีพเดียวกันเนี่ยเพื่อให้มองถึงทางรอดของอาชีพเลี้ยงกุ้งนะครับอย่างเช่นเรานำอาหารโปรตีนต่ำมาใช้ในในในฟาร์มของเราเพื่อทดลองในเรื่องของการเจริญเติบโตและในเรื่องของ เอ ดี จี ในเรื่องของ เอฟ วี อาร์ เนี่ยผมมองว่าอย่างกุ้งขาวเนี่ยมันไม่ได้ใช้อาหารที่มีโปรตีนตัวความต้องการของเขาเนี่ยไม่ต้องการโปรตีนที่สูงมากถ้าเราใช้โปรตีนที่ต่ำราคามันก็จะถูกลงมาทำให้ต้นทุนการผลิตเราต่ำลงมาตรงนี้ก็สามารถที่จะช่วยได้ระดับหนึ่งตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นแนวทางที่รัฐต้องมีความจริงใจในแก้ปัญหาเกษตรกรก็ต้องปรับตัวเองเข้าไปช่วยเหลือตรงนี้ด้วยตรงนี้นะครับตรงนี้ไม่ใช่ว่ารัฐช่วยแต่เราไม่ปรับตัวเองมันก็ไปกันด้วยกันไม่ได้
ครับขอบคุณครับ